วันนี้มีไฟฉายซูมแสงสปอตไลท์นะครับ มาแนะนำ ตัวนี้รูปลักษณ์รูปทรงสวยงามมากนะครับ น้ำหนักกำลังดีนะครับ ไม่หนักจนเกินไป ใส่ได้สบายนะครับ ตรงนี้ปรับได้ 90 องศานะครับ ปุ่มนะครับ เปิดโหมดสว่างสุด สว่างธรรมดาแล้วก็กระพริบได้ กระเป๋าด้านหน้าเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ สามารถดึงซูมได้ ซูมแสงสปอตไลท์ จะมีเลนส์นูน convex lens นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของแสงให้ไกลยิ่งกว่า มาดูกระเป๋าหลังตรงนี้เป็นไฟแสดงสถานะการชาร์จนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องชาร์จ USB ชาร์จนะครับ USB ชาร์จก็สะดวกสบายครับ ชาร์จที่ไหนก็ได้ ชาร์จกับที่ชาร์จโทรศัพท์เราก็ได้ สะดวกชาร์จเร็วนะฮะ ด้านหลังประกอบด้วยลังถ่านแบบชาร์จได้นะครับ ทางร้านแถมให้ถึง 2 ก้อนของแท้นะฮะ ชาร์จครั้งหนึ่งนี่ใช้ได้มากกว่า 9-10 ชั่วโมงเลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานทุกประเภทนะฮะ รุ่นนี้เป็นแสงขาวนะครับ เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นแสงเหลืองนะฮะ รูปลักษณ์ก็จะคล้ายๆกันครับ ตัวนี้พิเศษคือจะมีโหมดเซ็นเซอร์เปิดปิดให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ปรับได้ 90 องศานะครับ ปุ่มก็โหมดสว่างสุดสว่างปกตินะ แล้วก็กระพริบ ดึงซูมแสงได้ครับ ซูมแสงฟังก์ชันโหมดสปอตไลท์ เช่นเดียวกันเป็นเลนส์นูนด้านหน้าครับ เพิ่มประสิทธิภาพของลำแสงครับ ช่อง USB ชาร์จนะครับ ตัวนี้แสงเหลืองนะครับ เหมาะกับสำหรับการใช้งานส่องสัตว์นะครับ รุ่นนี้แสงขาวนะครับ สังเกตดูหลอดนะครับ ทั้งสองรุ่นจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะครับ สว่างจ้านะฮะ สว่างกว่าหลอดไฟฉายปกติ 3-4 เท่านะครับ ตัวนี้ ตัวซ้ายแสงเหลืองครับ ขวาแสงขาวนะครับ สนใจก็สั่งเข้ามาในระบบได้เลยครับ สินค้าพร้อมส่งครับ ครับ เดี๋ยวเรามารีวิวแสงให้ดูนะครับ ทั้ง2รุ่นนะฮะ ตัวนี้เป็นแสงขาวนะครับ ตอนนี้เรากำลังใช้โหมดซูมแสงอยู่นะฮะ สามารถส่องได้รัศมีไกล 700-800 เมตรแล้วครับ แล้วก็สามารถใช้โหมด สว่างกระจายได้นะครับ ถือว่า ลูกเล่นในการใช้งานที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ต่อมาจะมาดูแสงเหลืองกันนะครับ แสงเหลืองตัวนี้จะใช้สำหรับ ในการส่องสัตว์นะครับ สามารถดึงแสงกระจายได้หรือโหมดซูมแสงแบบเข้มข้นสปอตไลท์ได้ ถ้าใช้งานส่องสัตว์ตัวนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับ เพราะการชาร์จครั้งหนึ่งอยู่ได้ถึง 9 ชั่วโมง มาเทียบให้ดูระหว่างขาวกับเหลืองครับ โดยประสิทธิภาพของเลนส์นูน convex lens ด้านหน้า ทำให้ แสงโหมดสปอตไลท์นี่ส่องไกลได้นะครับ รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนครับ